เก็บก้อนหินทำอะไรครับ
เอ้ ย
น้องเก็บก้อนหินทำอะไรอ่ะ คุณมาเก็บตรงนี้สิ ตรงนั้นนะป๊าเก็บเอง
ไม่เอาอะ
ว้ายเด็กขี้เกียจหนึ่ง พบเด็กขี้เกียจหนึ่งตัว
โอ้ มือมือเกือบขาด
ตรงนั้นไม่ต้องอะป๊าดักเอาไว้ที่กระถางต้นไม้อ่ะ ไหนเก็บก้อนหินยังไงไหนดูสิ
คุณอยากเก็บตรงนั้นมากอ่ะเอาละ เอาไว้เป็นดิ
คินอ้วนหนีไปแล้ว น้องคินไปเก็บไป เก็บไว้ทำอะไรเนี่ย ไว้ปลูกผักเหรอ ไปเก็บไปทำงาน ไปเก็บก้อนหิน
ตรงนี้อีกแล้ว
อ๋อ ไปเอารองเท้ามานี่เอง อ๋อ เด็กอ้วนไปเอารองเท้ามา
อืม
แม่คุณเก่งแล้ว เดี๋ยวแม่เลี้ยงขนม